โอกฐิน ลอยมา ออกพรรษา ก็เห็นรำไร เก็บเกี่ยวข้าวแล้วสุขใจ จะพาน้องไปสิวิไลเมืองกรุง ผุดพองแม่น้องนานวลข้าวปลานาตวนปีนี้มา
เป็นไง
เรามองกลับไป
สบายใจไหม
สบายใจครับ
ฮะ
รู้สึกเบาขึ้น
เห็นไหม เป็นไงบ้างจอร์จหลังจากไปเอาผาสาทไปลอยเคราะห์แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ที่พี่บอกตอนที่เราลอยเรานึกถึงสิ่งที่เป็นเคราะห์
ครับ
แล้วก็ imagine ไปว่ามันกำลังลงไปในปราสาทใช่ไหมครับแล้วก็ลอยไปแล้วก็จริงๆรู้สึกเบาขึ้นครับ
ครับ แล้วก็วันนี้จอร์จรู้ไหมว่าวันนี้ขึ้น15ข้ามเดือน11นี้ตรงกับงานประเพณีออกพรรษาที่เชียงคานเลยนะ
ครับ
พอไปลอยผาสาทนี่เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจอร์จจะต้องเห็นนู่น หันไปตรงนู้นเลยนู่น
เอากิจกรรมนี้โอ้ยเห็นมันเริ่มแล้ว
เรือไฟเรือไฟ
คืออะไรอะครับบนน้ำ
ไหลเรือไฟไหลเรือไฟเพื่อเป็นการบูชา
ลอยอะไรลอยบนน้ำลอยเรือไฟ
พญานาค
อ๋อเป็นพญานาค
มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคนเชียงคานไปแล้ว ถึงจะไม่ยิ่งใหญ่เหมือนกับที่อื่นแต่ที่นี่เขาก็ทำกันเป็นประจำ
ครับครับครับ
นะครับเหมือนกับปราสาทลอยเคราะห์นี่ก็เช่นเดียวกัน
โอเคตอนนี้ครับมันเริ่มดึกแล้วก็คนก็ยิ่งเยอะ เห็นด้านหลังมีคนรอเยอะมากเลย สงสัยว่ากระบวนนี้มันต้องสวยมากเลย เดี๋ยวลองดูใกล้จะถึงละ
ดอกกฐิน ลอยมา ออกพรรษา กำลังลอยไป ตักบาตรนะเราทำบุญสุขใจ ข้าวต้มมัดใหญ่หางยาวนะแม่คุณ ข้าวต้มวันออกพรรษาเหมือนมัดติดตรา ให้พี่ว่า
อันนี้เราถึงเรือสุดท้ายวันนี้จาก8วัดเราเห็น8เรือ8ลำอะครับแล้วคิดว่าตัวนี้น่าจะสวยสุดละ แล้วถ้าเรามองไปทางนี้เราจะเห็นคนยืนประมาณ 200-300 กว่าคนจริงๆพอเห็นคนมา participate ในงานเยอะขนาดนี้มันแสดงว่ามันเป็นประเพณีที่สำคัญมากจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเก็บไว้1ปีเลยอ่ะเขาเอามาโปรยบนแม่น้ำ อ่ะ มันเริ่มจะดึกแล้วครับ เรามาเที่ยวเต็มทั้งวันเลยเต็มที่ก็เลยคิดว่าเรากลับหอพักผ่อนดีกว่า วันนี้แบบ อย่างนี้เลยนะครับสนุกมากๆเลยอ่ะถ้าเกิดไม่ได้มาถ่ายกับฝรั่งป๊อกป๊อกคนไม่มีโอกาสมาที่นี่เลยภายใน10 ปี ก็ครั้งแรกมันสนุกแต่มันถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดกราฟมาไม่ถูกต้องหรือว่าบางสิ่งมันอธิบายยากนิดนึงนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งตื่นเต้นมากแบบอยากไปถ่ายอีกพรุ่งนี้ก่อนที่จะมาที่เนี่ยครับผม รู้แต่ว่าไม่ได้มาเที่ยวแบบต่างจังหวัดมานานแล้วแล้วก็อยากจะมาเพราะว่าอยากจะปล่อยความเครียดไว้ที่กรุงเทพแต่จริงๆไม่ได้ expect ว่า มันจะธรรมชาติแบบนี้มันแบบมันเขียวกว่าที่คิดอะแล้วก็วัฒนธรรมมันก็แบบเยอะมากมันรู้สึกไม่เครียดเลยอะ แบบสบายมาก ครับผม ทีนี้เราก็กลับมาที่หอพักมาแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้รู้แต่ว่ามีกิจกรรมมีแผนเยอะแยะมากมาย ต้องตื่นเช้าด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตัวไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว นอนสักนิดนึง นะครับ สวัสดีครับ
รักแล้วอย่าลืม อย่าลืมคำมั่นสัญญา ถึงแม้โลกจะแตกฟ้าจะแหลกช่างฟ้าขออย่าลืมรักฉัน รักแล้ว
ร่วมสนับสนุนโดย ทีโอที เชื่อมความสำเร็จสำหรับทุกกลุ่มธุรกิจด้วยบริการที่ครบวงจร
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีที่รักจำใจเอ่ยลา อย่างอาวรณ์ สวัสดีที่รัก ขอลาก่อนอย่าด่วนร้อนใจ จากกันครั้งนี้ ลาด้วยดี คงต้องมี วันพบกันใหม่ ใจฉันยังมอบให้ฝากไว้กับเธอ สวัสดีที่รัก
Boom, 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 ba-dum, ba-dum, boom, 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 ba-dum, boom.